สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามาเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch นะครับ Series 7 นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะ Apple Watch Series 7 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขนาด 41 มิลนะครับ รุ่นใหม่ๆนี่เขาไม่ใช่รุ่นใหม่ๆสิ หมายถึง Series 7 อ่ะ จะมีเฉพาะเป็นหน้าจอ 41 กับ 45 นะครับ จะขยับไซส์ขึ้นมานิดนึงจากรุ่นเก่าเนาะ จากรุ่นเก่า 40 กับ 44 เนาะ นี่นะฮะ หน้าจอสวยๆ ใสๆเลยนะครับ ให้ดูตัวเครื่องนะฮะ เครื่องสวยมากนะครับ แทบไม่มีรอยเลยนะครับเนี่ย ใหม่กิ๊บๆนะครับ ประกันยังเหลือยาวๆนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ซีรีส์ 7 นะครับ ขนาดจอ 41 มิลนะครับ เป็นตัว GPS นะครับ ตัวนี้เป็นสี Starlight นะครับ หรือสีขาว หรือสี Silver นั่นเองประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ มาดูหน้าจอกันดีกว่า นี่นะฮะ ทัชสกรีนลื่นๆนะครับ ติดมือเลยนะฮะ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ โอเคเนาะ นี่นะครับ มาถึงนี่ก่อนดีกว่า จอภาพนะฮะ ปรับแสงนะฮะ ปรับแสงได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มาถึง ตัวเสียงเขานะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินกันไหม นี่นะฮะ เสียงสดใสอยู่นะครับ แล้วก็มาถึงสุขภาพแบตเตอรี่นะฮะ นี่นะฮะ สุขภาพแบต 100% เต็มนะครับ แทบไม่ได้ใช้งานนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ครบถ้วนเนาะ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ จอภาพแสงสว่างนะฮะ นี่นะฮะ ปรับลดได้ปกตินะครับ เพิ่มแสงลดแสงได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ โอเคนะฮะ ทุกอย่างทำงานปกติหมดนะครับ เครื่องใช้งานปกติทุกฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้สายเขาจะเป็นตัวสายสีออก เข้ากับเครื่องเขาเลยครับ สี Starlight เนาะที่เขาบอกไว้ Starlight <laughs> ก็มีครับ มีสายล็อกนะฮะ มีสายยาวนะครับ แล้วก็มีเป็นสายสั้นเขานะครับ รุ่นใหม่นี่จะมีเป็นเฉพาะสายชาร์จให้อย่างเดียวนะครับ จะไม่มีเป็นหัวชาร์จให้แล้วเนาะ แล้วก็มีมาเป็นคู่มือนะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นคู่มือเขานะครับ เรียกว่าอุปกรณ์ครบกล่องนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะฮะ ส่วนเรื่องสเปคแล้วก็ราคานะครับ จะลงอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ